สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มาแบบหัวฟูๆเลยจ้ะ อันนี้ก็คือหัวฟูเลย เมื่อกี้อันนอนเบิ่งข่าว อดีตนายอำเภอเนาะ อันเพิ่นขับรถแหม ขับไปชนกันกับรถไอ้คันรถเก๋งคันสีดำๆแหม บัดทีนี้บ่ฮู้ว่าตกใจอีหลีคือเพิ่นเว้าบ่ มันถอยหลังลงมา มันมีกล้องเด้เนาะ ถอยหลังออกมา แล้วก็พุ่งชนอีกเทื่อนึง ถอยหลังออกมา แล้วก็พุ่งชนอีกเทื่อนึง ก็คือว่าเอาชนรอบนึงแล้ว ชนรอบนึงแล้ว ถอยหลัง พุ่งออกมาใหม่ ชนอีกรอบสอง แล้วก็ถอยหลัง แล้วก็พุ่งออกมา ชนอีกรอบสาม แล้วไอ้รถอะ ฟอร์ด ไอ้จูเทนเนอร์อะ หล่นลงไปในน้ำเลย เขาบอกว่ามีคนนั่งรถลงมาสี่คน ไอ้ผู้ขับเนี่ยออกมาได้ เบิ่งติล่ะ หัวแตกมั้ง เห็นเลือดออกมานำหัวเนาะ บัดนี้ว่า เอ้า คือว่าจั่งซั้น เพิ่นว่าเพิ่นตกใจ พี่น้องว่าเพิ่นตกใจอีหลีบ่ สำหรับข้อยอะ ข้อยบ่ฮู้ว่า อาจจะถอยหลังเทื่อแรกอะ ตกใจจริง แต่ว่าคนเฮาอะ คันสมมุติว่าตกใจแล้ว อุ๊ย ถอยหลังออกมาแล้ว ควรจอดไหม ถ้าเดินหน้าว่าสิหนี ก็ต้องบุไปเลยแม่นบ่ มันสิบ่มีว่าเดินหน้าถอยหลัง ถอยหลังเดินหน้า เดินหน้าถอยหลัง ถอยหลังเดินหน้า มันเป็นไปได้ยากแฮง บัดนี้เขาก็สิต้องมีการสอบ แต่ว่าอีกสามคนที่ติดอยู่ในรถอะ บ่ฮู้ว่ารอดบ่ อันนี้ก็เห็นแต่ว่ารถยับเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ายับเพราะอะไร บัดนี้ก็หันว่าอีกสามคนเป็นหยังนี่ อู้ ตาเหลือโตนแฮง ขับรถนี่ว่าต้องมีสติ หันสมมุติว่าเฮาชนปุ๊บ บ่ต้องหนีดอก หนีจั่งใดก็บ่พ้นซุมื้อนี้อะ กล้องมันมีซุหม่องเนาะ หันชนปึ้งไปแล้ว ใจฮ้ายก็ซ่าง แนมเหลียวเบิ่งหน้าหมู่ผู้ในรถนำ ญาติพี่น้อง ผัวเมียลูกนั่งมาจักคน ให้เหลียวเบิ่งหน้าเขาก่อน เขาพร้อมที่สิตายนำเฮาบ่ เอาเว้าอีหลีเลย สิตกใจหรือสิเครียดสิหยังก็ซ่าง มีสติก่อน เฮ็ดได้ก็คือดับรถ เปิดไฟฉุกเฉิน ดับรถเลย ฝ่ายตรงข้ามเขาสิเป็นยังไงก็ซ่าง ก็คือ เอา หันเขาสิเคลียร์ก็เคลียร์ อารมณ์เคลียร์ แล้วก็รอประกัน รอตำรวจ รออิหยังก็ว่ากันไปเนาะ เว้ากันไปก่อน แบบว่าบ่ต้องเว้าใส่อารมณ์ดอก จั่งใดก็ อ่ะ เฉยๆไปก่อน แบบว่ายอมรับผิดหรือว่าอิหยังก็ซ่างไปก่อน แล้วค่อยมา หามีผู้กลางเข้ามา ค่อยเจรจากัน ค่อยเบิ่งว่าไผผิดไผถูก อิหยังยังไงเนาะ ก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้อะ มีแต่เสียกับเสียเด้พี่น้อง หนึ่ง เสียคนที่เฮารัก อันรถที่ชนก็เป็นหนักกว่าเก่า อันสมมุติว่า อันเครียด รถคันดำสิตั้งใจหรือว่าเจตนาสิเฮ็ดหรือกระทำเขาอีหลีอะ อันนี้ก็ บอกง่ายๆ หันเขาเป็นอีหยัง ตัวเองก็เป็นฆาตกรนะ ตัวเองก็ต้องติดคุกนะ แต่ถ้าถามถึงว่า อย่างเดียวเนี่ย คือว่าไม่รู้ว่าจงใจหรือยังไง แต่รถตัวเองอะตกลงไปในน้ำ แล้วคนติดอยู่อีกสามคน ก็คิดเบิ่งเอาแค่นั้นว่าคุ้มบ่คุ้มเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดเพื่ออีหยัง สิตกใจอีหลีหรือว่าสิเพราะความเครียดเนาะ แต่ว่าเฒ่าแล้วก็บ่สมควรดอก ตกใจจั่งใดก็ดับเครื่องไปก่อนก็ได้ ดับเครื่องคุมสติไปก่อน ลนลานก็นั่งอยู่ในรถไปก่อน เปิดไฟฉุกเฉินไปก่อนเนาะ